งานเข้าเฮียชูชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แล้วนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาแฉพวกเรื่องของผับที่เปิดในกรุงเทพแล้วมีมาเฟียจีนเนี่ยเป็นเจ้าของฮะ
ฮะ
ล่าสุดเนี่ยตัวเองก็โดนแจ้งความเอาผิดด้วยเหมือนกันนะครับหลังจากที่คุณสันธนะ ประยูรรัตน์ฮะไปบอกกับตำรวจบอกว่าช่วยไปตรวจสอบหน่อยว่าผับในพื้นที่ของโรงแรมเดอะเดวิสซึ่งเป็นโรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ยมีการกระทำความผิดหรือไม่เพราะว่าตัวคุณสันธนะแอบไปเก็บหลักฐานมาได้ว่ามีการเปิดเกินเวลาแล้วยังมีเปิดให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าไปมั่วสุมเสพยาภายในห้องน้ำด้วยนะครับหลังจากนั้นคุณสันธนะตามตำรวจไปตรวจสอบการทำงานแล้วก็มีการปะทะคารมกับคุณชูวิทย์ครับ
เราดูกันสองคนแล้วถ้าอยากให้ประเทศนี้นะมันฮามันขำเดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ทุกคนดู
พี่พี่ พี่เลย พี่ใจเย็นพี่
เออ
พี่ใจเย็นใจเย็นพี่
เบื้องต้นทาง
นะ
ผมไม่ไปขัดอะไรพี่หรอก
แต่ดีเดี๋ยวมันเดือดร้อนลูกนะประมวลกฎหมายยาเสพติดนะ
พี่ มัน คือ
นะหรือไปเอานอมินีมาก็ได้นะเหมือนที่เราเราพูดเหมือนที่อื่นเขาอะนะ
ยาเสพติด ยา ยายา
แสดงว่าคุณสันทนามองว่าที่นี่มีนอมินีเหรอคะ
เออก็เดี๋ยวไปเอานอมินีมาแล้วกันไม่เป็นไร
ยาพี่
นะเอาตรงนี้เดี๋ยวมันมันไปรับไม่ได้นะคนเยอะคนเยอะนะ
มัน ผมเปิด ผมเปิดมานานแล้วพี่
มันมันไปรับเลยไม่ได้
ผมพูดเรื่องสีเทานะพี่ไม่เป็นไรพี่พี่บอกผม
เดวิด ผมขาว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 
พี่เรา
นะ
พี่รู้จักห้าคนนั้นก็ไม่เป็นไรผมไม่โอเคผมไม่รู้จักพี่รู้จัก
ไม่ใช่เดวิดมีอะไรก็ยกหูถามผมได้เราก็ใครคนอื่นคนไกลเราก็นั่งกินกาแฟแต่ก่อนเราก็ใช้บริการก็บริการเราอย่างดีใน
นะ คือ อ่าครับ ได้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  ได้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  โอเค โอเคโอเคครับ ครับครับครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็ขอบคุณก็ยังคิดถึงตลอดเข้าใจไหมแต่เดี๋ยวนี้ผมผมมีครอบครัวแล้วผมผมล้างมือแล้วผมล้างมือ
ครับ ครับ ผมยังไปสัมภาษณ์พี่โอ้โหพี่ พี่ ไม่มีอะไรยังรู้จักเมียพี่ปะโถไม่
แสดงว่า
เออ
ไม่มีอะไรโถพี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะแต่ผมไม่มีจริงๆ
นะฮะแต่แต่เรื่องเหล่านี้บางทีว่าถ้าไม่ชัดเจนพูดไปในสังคม
พี่พี่ดูดิ
นะ มันมันเดือดร้อนกันไปหมด
มัน มันเล็กแค่นั้น
เราดูกันสองคน
โอ้โห
แปลกๆนะ
แล้วถ้าอยาก
ทำไมฮะ
เออ
ทำไมดิฉันรู้สึกสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างในบทสนทนา
ทำไมอ่ะ
แต่อธิบายไม่ได้จริงๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกคุณผู้ชมรู้สึกไหมคะ
เออ เหมือนทั้งคู่เขามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เราอาจจะไม่รู้ใช่ไหม
มัน เหมือนมันมีซัมติงปากที่พูดออกมาแต่ใจเหมือนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะสิฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นช่วงเวลาที่คุณสันธนะ ประยูรรัตน์นะฮะอดีตตำรวจสันติบาลปะทะคารมกับเฮียชูเฮียชูก็เป็นเจ้าพ่อรุ่นใหญ่อยู่เหมือนกัน
อืม
เนี่ยเฮียชูเนี่ยเขาเป็นอดีตนักการเมืองแต่ยิ่งไปกว่านั้นคือเป็นอดีตเจ้าพ่อสถานบันเทิงด้วยนะครับคุณผู้ชมปัจจุบันยังเป็นเจ้าของโรงแรม The Davis Hotel Corner Wing บนถนนสุขุมวิทเขตคลองเตยนะฮะแล้วช่วงที่เป็นการปะทะคารมกันเนี่ยก็คือตอนที่คุณสันธนะเปิดคลิปเหตุการณ์ที่มีนักเที่ยวเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมีหมดเลยเดินเข้าออกจากห้องน้ำเป็นห้องน้ำผู้ชายลักษณะคือเหมือนเข้าไปมั่วสุมกันอยู่ในนั้นหลายคนเฮียชูเนี่ยบอกเลยผมทำอะไรพี่โกรธหรือเปล่า
ค่ะ
เออถ้าผมทำอะไรพี่โกรธเนี่ยพี่บอกผมได้นะทำไมต้องมาทำกันถึงขนาดนี้ที่อื่นก็มีทำผิดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมพี่ไม่ไปทำถ้ามีหลักฐานพี่ไปส่งตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดได้เลยแต่ทีนี้คุณสันธนะก็เรียกคุณชูวิทย์แต่เรียกเดวิดนะเรียกเป็นชื่อโรงแรมอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมบอกว่าทำอะไรก็รู้กันอยู่ออกมาแฉห้าเสือมาเฟียจีนมันไม่ถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องเขาก็เดือดร้อนกันไปหมดหลังจากนี้ คุณสันธนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานเนี่ยเป็นคลิปให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยนะครับคุณผู้ชมไปตรวจสอบแล้วรอบนึงแต่ว่าไม่เจออะไร
ค่ะ
ฮะ
อยากให้ไปตรวจสอบใหม่เนื่องจากว่ามีลูกน้องคุณสันธนะเนี่ยจะเป็นคนพาไปชี้จุดเก็บหลักฐานเลยโดยเฉพาะในห้องน้ำทั้งห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงเลยนะครับซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะปะทะคารมกันนี่ฮะคุณสันธนะเนี่ยไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อไปตอนไหนตีสี่ครึ่ง
อืม
ตีสี่ครึ่งคุณสันธนะไม่นอนเหรอไม่นอนฮะ
ฮะ
ค่ะ
เดินทางไปแจ้งความเลยบอกผับที่อยู่ภายในโรงแรมของเฮียชูมีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมเสพยาแล้วผับเนี่ยเปิดเกินเวลาด้วยคุณสันธนะส่งสายลับเข้าไปปรากฏว่าภาพที่ได้คือสายลับคุณสันธนะมีสองคนฮะไปตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเสียเงินค่าผ่านประตูเนี่ยสี่ร้อยบาทหลักฐานก็คือสายรัดข้อมือสีชมพูสามเส้นเอาไว้แสดงการเข้าออกใช้สถานบริการเนี่ยนะฮะคือพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยพบว่ามีวัยรุ่นวัยรุ่นชายหญิงประมาณร้อยกว่าคนยืนเต้นกันอยู่มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอานี่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วเขาเป็นผับภายในโรงแรมเนี่ยนะฮะก็ขายแอลกอฮอล์ได้แต่ทีนี้สิ่งที่ไม่ปกติก็คือคุณสันธนะบอกว่าหลักฐานที่เก็บมาได้เนี่ยเป็นภาพที่เห็นว่าวัยรุ่นชายหญิงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าออกห้องน้ำผิดสังเกตฮะแล้วออกมาปุ๊บให้สังเกตที่มือนะเห็นไหมเอาไปสุดๆบริเวณจมูกน่ะ
ค่ะ
ฟึดฟึดฟึดฟัดอะไรเงี้ยเหรอ
ลักษณะคือ เหมือนเข้าไปเสพยา
แบบเหมือนเหมือนน้ำมูกไหลอย่างงี้เหรอ
เออแล้วดูผู้หญิงผู้ชายทำไมอยู่
เอ้ยแต่เอ้ยเหมือนกันทุกคนเลยนะ
อุ้ยแล้วเข้าไปในห้องเดียวกันเยอะอยู่เนาะ
เออเหมือนเข้าไปภายในห้องน้ำเดียวกันฮะคุณสันธนะบอกว่าสายลับเนี่ยแอบถ่ายคลิปมาได้สองคลิปด้วยกันแล้วถ่ายตอนตีสองครึ่งส่วนอีกคลิปถ่ายตอนตีสามหมายความว่าผับเปิดเกินเวลาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ทำไมยังคงมีนักเที่ยวอยู่ภายในผับตอนที่ผับควรจะปิดไปแล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่โรงแรมเพื่อติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อนะครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปร่วมสังเกตการด้วยแต่ปรากฏว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปไม่เจออะไรที่มันผิดปกติหรือผิดกฎหมายก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวอย่างร้อนแรงพร้อมกับปะทะคารมกับคุณชูวิทย์ครับ
นั่นก็ไปตรวจตรงไหนล่ะก็ผมถึงถามไงพิสูจน์หลักฐานหนีไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณก็ดูเอาประเทศนี้แต่คุณดูต่อหน้าเนี่ยถูกไหมแล้วเราตรวจกันเองได้ไหมเดี๋ยวเขาให้เข้าอีกรอบเปล่าถูกไหมแล้วเดี๋ยวคุณดูคลิป
แล้วแล้วเมื่อกี้พอสออ้างว่าไงครับที่กลับรีบกลับ
อ่ะ บอกให้พบพนักงานสอบสวน
เขาบอกเขาอ้างว่าไง
เขาบอกให้พบพนักงานสอบสวน
อ๋อหมายถึงว่าเขาตรวจเสร็จแล้วแล้วไงครับ
อย่างเงี้ย คือสารเสพติดเนี่ยมันยังไงในห้องน้ำมันก็ต้องมีอยู่ เมื่อเช้าจะทำสะอาดล้างเช็ดยี่ห้อไหน สารเสพติดมันก็ต้องคงต้องมีอยู่ ถูกไหม แต่แน่นอน คนที่เสพหน้าตาใบหน้าที่ผมบอกกับลูกท่านหลานเธอทั้งนั้น เมื่อคืนเนี่ยแต่ละท่านมาทีหนึ่งก็ต้องมีการติดตามแปดคนสิบคนเข้าใจไหม
อืม
แล้วก็ไม่มีหรอกพี่บอกว่าเอามาจากข้างนอก เพราะอะไรเข้าไปแต่ละคนนี่ ลูกท่านท่านนะคุณหนู คุณผู้ชายทั้งหลายเนี่ยจะพกไหมของอย่างนี้ ก็ไม่ก็ไม่ไม่พกมาอยู่แล้วนะแต่รู้กันไงที่นี่มี
โอ้โห
อุ้ยแฉเดือด
เล่นออกมาเหมือนกับแฉเสี่ยชูวิทย์กลับไปพร้อมกับหลักฐานที่บอกว่าถ่ายได้จากห้องน้ำภายในผับที่อยู่ในโรงแรมของคุณชูวิทย์นี่แหละฮะ
อืม
อืมคือถ้าเป็นหลักฐานที่คุณสถาปัตย์เอามาให้ดูดิฉันเข้าใจในเรื่องของการตรวจ
ฮะ
อืม
สอบนะแต่สิ่งที่ยังคงสงสัยอยู่นิดนึงนิดเดียวเลย
อืม อะไร
เออ
กับประโยคที่คุยกันหน้าบ่อนเออขออภัยคุยกันหน้าโรงแรมก่อนหน้านี้
ฮะ
ครับ
ว่าคุณชูวิทย์ไปแฉ
ห้าห้ามังกร
บ่อนจีนอะไรนะเออ
ห้ามังกรจีนก่อน
เอ๊ะ
เออ
มันมีความเชื่อมโยงอะไรกันเหรอคะ
คือไม่ได้เชื่อมโยงแบบตรงเป็นเชื่อมแบบอ้อมจักรวาล
เออ เห
ค่ะ
นะฮะเราก็ไม่สามารถรู้ความลับจักรวาลนี้ได้เพราะเขาไม่ได้พูด
รอ อืม
อืม
ไงแต่ถือว่าเสาห้าสมศักดิ์ศรีมาถูกเวลาและมวยถูกคู่เฮียชูกับคุณสันธนะฮะปะทะคารมค่อนข้างเดือดนะครับและแฉก็เรียบร้อยแล้วเฮียชูก็จอมแฉสันธนะก็แฉเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
คราวนี้เนี่ยแฉถึงขั้นเปิดผับเกินเวลามียาเสพติดด้วยเฮียชูเนี่ยถึงเวลาแล้วต้องพาไปตรวจโรงแรมพาสื่อมวลชนไปตรวจโรงแรมตรวจละเอียดยิบเลยอยากดูมุมไหนอยากดูรูไหนอยากดูซอกไหนอยากดูไอ้จุดตรงไหนให้ไปตรวจทั้งหมดแล้วฮะพากันไปเรียบร้อย เฮียชูบอกยืนยันนะไม่มีการจำหน่ายยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายไม่มีอ่ะไม่เหมือนผับจินหลิงของจีนเฮียชูยังยืนยันติดไปนวม
ค่ะ
กูยืนยันมันไม่เหมือนตรงนู้นยืนยันนะและผับแห่งนี้โรงเอาเลยโรงแรมก่อนโรงแรมเนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้องบาร์ก็มีถูกต้องไม่เคยโดนตำรวจเข้ามาตรวจตรวจยาเสพติดสักทีอ่ะเขาไม่เคยแต่หากมีหลักฐานแจ้งตามแจ้งความดำเนินคดีลงโทษได้ตามกฎหมายได้เลยนะฮะเอาและกรณีที่เขาฟึดฟัดฟึดฟัดออกมาจาก
เออ
ในห้องน้ำห้องน้ำเดียวกันน่ะมันเป็นธรรมดาเวลาไปสถานบันเทิงห้องน้ำหญิงเนี่ยเวลาคนผู้หญิงเข้าเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าผู้ชายดังนั้นผู้ชายเนี่ยห้องมันว่างกว่ามันก็เลยมาใช้ห้องน้ำผู้ชาย
แล้ว
ใช่นะ
ฮะ
ใช้คือใช้ห้องใครห้องมันไม่ใช่เหรอแต่อันนี้มันออกมาจากกระจุกรวมตัวกัน
เอ๊ะแล้วเข้าใจว่าเวลา
อันนี้เฮียไม่ได้แฉ
เวลาเราไปห้องน้ำสมมุติตอนเด็กๆชวนเพื่อนไปเข้าห้องน้ำไปพร้อมกันก็จริงแต่เราก็ไม่ได้ใช้โถส้วมมันเดียวกันนะ
ใช่ ห้องเดียวกัน ใช่และนี่เวลาเขาเดินออกมาเขามากันเป็นเป็นรัวกระสุนเลยเฮียชูไม่ได้อธิบายเรื่องนี้แต่ยืนยันสิ่งที่คุณสันธนะมาแฉเฮียไม่โกรธเลยแม้แต่นิดเดียวฟังเฮียชูวิทย์ครับ
โอ้ ค่ะ
โรงแรม ถูกต้อง อยู่ใจกลางสุขุมวิท คุณเข้าไปมีซอกมีมุมไหม สตาร์บัคอยู่ข้างหน้า คุณดูเองด้วยตาดูตัวเองได้ ถูกไหมครับไม่จำเป็นผมต้องบอก ผมไม่มีซอกไม่มีหลืบไม่มีห้อง แล้วผมมาชักมาขายยาอะไรตรงนี้ แล้วลูกผมแต่ละคน มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้คุณคิดหรือว่าต้องขาย
แสดงว่าจากกรณี
แต่ว่าผมเนี่ยดีใจนะ ผมถือว่าผมดีใจดีใจที่ตำรวจท่านได้มา ผมไม่โกรธผมไม่ว่าเพราะผมผ่านอะไรมาเยอะ ผมผ่านมาหมดแล้วครับ แม้แต่คุกแม้แต่ตารางผมก็ผ่านมาแล้วดังนั้นเรื่องนี้ ผมไม่โกรธ แต่ผมกำลังชี้แจงให้สังคมเห็นว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่ง ที่กล้าออกมาพูด
เจ๋งเจอเก๋า
โอ
แต่เฮียก็เอาความเย็นเข้าข่มไม่โกรธคุณสันธนะนะครับเช่นเดียวกันกับทางตำรวจนครบาลทองหล่อเป็นเจ้าของท้องที่ทางตำรวจเนี่ยก็ยืนยันพันตำรวจเอกดวงดวงโชติ
้
อืม
ผู้กำกับยืนยันเองว่าลูกน้องทีมงานเนี่ยและตัวตัวตำรวจเข้าไปตรวจแล้วไม่พบหลักฐานสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นแต่สมมุติกรณีที่คุณสันธนะเห็นอะไรผิดปกติสามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมได้กับทางตำรวจสน.ทองหล่อฟังท่านผู้กำกับครับ
ส่วนส่วนอันเนี้ยก็เดี๋ยวทางน้องนักข่าวเข้าไปดูด้วยตาดีกว่า จะได้เห็นสถานที่ว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวทางทางอ่า คุณชูวิทย์ก็จะอธิบายอีกทีหนึงนะครับ
แต่ในทางกฎหมาย
ครับ
พบการทำผิดไหมคะที่นี่
มีหลักฐานอะไรยังไงไหม
อ่าเบื้องต้นยังไม่พบนะครับครับผม
ดูแล้วไม่น่าจะใช่ตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า
ตัวเบื้องต้นยังไม่พบครับนะครับครับผม
สิ่งที่หลายคนหวั่นใจก็คือคุณสันธนะบอกว่าเราอยากฮาไหมคุยกับคุณชูวิทย์อยากฮาไหมผมมีคลิปอีกเป็นกระตักเลยเดี๋ยวเรามาร่วมฮาด้วยกัน
อืม โอ้โฮ ครับ
อันนี้แหละคุณชูวิทย์อาจจะต้องหวั่นๆเหมือนกันกับคุณสันธนะนะฮะ
ค่ะ
อืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin T V แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ